สวัสดีครับ ผมบอย วิสูตรและนี่คือ Food for Thought เจ็ด นาทีต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับไอเดียดีๆจากผม และมันจะเป็นอาหารสมองของคุณ ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงไอเดียที่ผมได้รับจากหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือสุดโปรดของผมเหมือนกันเลยนะฮะก็คือชื่อหนังสือที่ชื่อว่า The One Thing นะครับก็เขียนโดย Gary Keller นะครับแล้วก็คู่กับ Jay Papasan นะครับเป็นเล่มที่ผมอ่านมาหลายปีแล้วก็ยังรู้สึกว่าชอบมันอยู่นะครับโดยใจความรวมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารเวลาการตั้งเป้าหมายนะครับแต่เขามีวิธีการพูดที่ค่อนข้างเห็นภาพเข้าใจชัดเจนมากๆนะครับ โดยเฉพาะประโยคที่เป็นเหมือนประโยคทองของเล่มนี้ นะครับเขาพูดไว้ว่า อะไรคือสิ่งเดียวที่เราจะทำในสัปดาห์นี้ นะครับอะไรคือสิ่งเดียวที่เราจะทำในสัปดาห์นี้ที่ถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วสิ่งอื่นจะง่าย หรือไม่มีความจำเป็นอีกเลย นะครับพูดง่ายๆคือเขาให้เราค้นหาว่าอะไรคือ the one thing อะไรคือสิ่งสำคัญที่เราจะทำในสัปดาห์นี้หรือคุณจะเปลี่ยนกรอบเวลาก็ได้นะฮะจะทำในเดือนนี้จะทำในปีนี้หรือจะทำในชีวิตนี้ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับเป็นคำถามที่ช่วยให้เราโฟกัสนะครับว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริงๆนะครับมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยเขาบอกว่าลองดูบริษัทที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้สิครับไม่ว่าจะเป็น เค เอฟ ซี จะเป็น Starbucks จะเป็น Google หรือว่าหลายๆบริษัทนะครับ ทั้งหมดนี้ต่างก็ทำเพียงแค่หนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าหนึ่งบริการเท่านั้นนะครับ เค เอฟ ซี ก็ขายไก่ทอดใช่ไหมฮะ Starbucks ก็ขายกาแฟหรือว่า Google ก็เป็น Search Engine นะครับ คำถามก็คือเฮ้ยแล้วอะไรคือ the one thing ของเรานะเนี่ยผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะครับที่ทำให้เรากลับมาถามตัวเองด้วยว่าถ้ามองในฐานะบุคคลเนี่ย อะไรคือ the one thing ของเรา อะไรคือความสามารถที่มันโดดเด่นของเรานะครับอย่างผมเองเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วตัวผมเนี่ย ผมถนัดเรื่องเขียนหรือผมถนัดเรื่องการพูดกันแน่นะเพราะเป็นทั้งนักเขียนนักพูดจริงๆแล้ว the one thing ของผมเนี่ยคือการรวบรวมเรียบเรียงความคิดให้เป็นระบบระเบียบแล้วก็เล่ามันออกมาได้เข้าใจง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ the one thing ของผมมันจะออกมาในรูปแบบของการพูดรูปแบบของการเขียนหรือการเล่าให้ฟังอะไรแบบนี้นะครับแบบไหนก็ได้เพราะความสามารถ the one thing ของผมคือสิ่งนี้นะครับคุณเองลองหาดูว่าอะไรคือ the one thing ของคุณนะครับต้องบอกว่าไอ้คอนเซปต์นี้เนี่ยไม่ใช่เป็นคอนเซปต์ที่แบบมาพูดสวยหรูในหนังสือนะครับผมเองเคยมีโอกาสไปบรรยายให้บริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่มีผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยหลากหลาย เรียกว่ามีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบว่างั้นเถอะนะฮะมีของใช้ไฟฟ้าเนี่ยเยอะแยะมากมาย ผู้บริหารนะครับเขาพูดเองกลางที่ประชุมเลยด้วยซ้ำว่าเมื่อก่อนเนี่ยการที่บริษัทมีผลิตภัณฑ์หลากหลายเนี่ยเป็นเรื่องดีมากเพราะว่า ลูกค้าอยากได้อะไรก็มีหมด แต่เขาบอกว่ากลับกลายเป็นจุดอ่อนของยุคนี้นะครับนี่ผู้บริหารที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับพูดเองเลยนะครับว่าบริษัทเขามีสินค้ามากเกินไปจนลูกค้าเนี่ยจดจำไม่ได้ว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยโดดเด่นเรื่องอะไรและเขาบอกว่ากำลังจะค่อยๆลดการผลิตของสินค้าผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยลงไปเรื่อยๆจนเหลือที่เป็นผลิตภัณฑ์หัวใจหลักหรือ the one thing นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่าผมชอบหนังสือเล่มนี้มากๆนะครับแล้วก็ อยากให้คุณเนี่ยคิดไว้เลยว่าอะไรคือ the one thing อะไรคือหนึ่งสิ่งของฉันอะไรคือหนึ่งความสามารถหลักอะไรคือหนึ่งสินค้าที่เป็นหัวใจของฉันอะไรคือหนึ่งบริการที่ฉันจะมอบให้กับลูกค้านะครับเป็นหนังสือเอ่อเป็นใจความของหนังสือเล่มนี้นะครับที่เขาพูด ก็ภาพรวมของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะพูดเรื่องความเชื่อผิดๆที่เราเชื่อกันก่อนนะครับจากนั้นเขาก็จะพูดเรื่องของการตั้งคำถามเพื่อการโฟกัสไปสู่ความสำเร็จแล้วก็พูดเรื่องของการตั้งเป้าหมายในชีวิตเรื่องการจัดลำดับความสำคัญเรื่องการทำอย่างไรจะให้มี ใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิผลเป็นคนที่ผลิตงานออกมาได้เยอะแยะ นะครับผมก็เลยค่อนข้างชอบมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งในคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมอยากจะหยิบยกบางช่วงบางตอนของหนังสือเล่มนี้เอามาขยายเป็นไอเดียให้ฟังว่าผมอ่านและชอบตรงไหนนะครับไม่ได้จะเป็นการ summary book นะครับคือคุณฟังผมเนี่ยคุณก็ไม่รู้อยู่ดีแหละนะว่าหนังสือทั้งเล่มเนี่ยมันพูดอะไรยังไงผมไม่ได้จะเอามาเล่าให้คุณฟังแบบนั้นแต่จะเอามาช่วยคุณเนี่ยประหยัดเวลาว่าผมไปอ่านหนังสือเหล่านี้มาแล้วเนี่ยผมโดนประเด็นไหนบ้างนะครับโดนประเด็นไหนบ้างแล้วก็ คิด แตกกอต่อยอดไปยังไงเอามาเล่าให้คุณฟังก็เชื่อว่าคุณก็จะได้ไอเดียได้อาหารสมองเนี่ยเพิ่มไปอีกเยอะนะครับอย่างประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้ก็คือเรื่องของ Domino Effect นะครับในหนังสือเล่มนี้เขาเปรียบเทียบไว้เรื่องของการที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างในกับเรื่องของ Domino Effect คุณเคยนึกภาพออกไหมฮะว่าเวลาที่เราเล่นโดมิโนเนี่ยเราผลักตัวหนึ่งปุ๊บมันก็จะล้มทับตัวอื่นตัวอื่นไปเรื่อยๆ แล้วเชื่อไหมล่ะครับว่าโดมิโนเนี่ยสามารถผลักตัวที่ใหญ่กว่ามันก็ได้นะครับมันค่อยๆสะสมพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้เขาพูดอย่างนี้แปลว่าอะไรครับเขาบอกว่าพอคนเราเนี่ยพอเริ่มต้นทำหนึ่งสิ่งแล้วมันก็จะส่งพลังไปถึงสิ่งอื่นๆเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เริ่มต้นเนี่ยคือเราเริ่มต้นได้แล้วเนี่ยสิ่งอื่นๆจะไม่ยากเลยปัญหาคนจำนวนมากก็คือหาโดมิโนตัวแรกไม่เจอก็คือไม่ได้เริ่มสักทีหนึ่งเขารอให้พร้อมก่อนเขารอให้ยิ่งใหญ่ก่อนรอให้โดมิโนตัวใหญ่ก่อนแต่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นครับพอคุณต้องเริ่มทำก่อนอะพอเริ่มทำปุ๊บมันจะเกิด เป็นแรงเฉื่อยหรืออะไรก็ตามนะครับที่มันผลักให้คุณเนี่ยทำสิ่งอื่นๆต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือจงหาโดมิโนตัวแรกที่เป็นโดมิโนตัวนำนะครับ เพราะความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าอยู่ดีๆจะรอให้มันเกิดขึ้นมาได้ นะฮะ คุณต้องหาตัวแรกมาให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่คุณหลงไหล แล้วมันจะพาคุณไปได้ในที่ต่างๆเยอะแยะนะครับ ทำไมเราต้องทำสิ่งที่หลงไหลรู้ไหมครับ การทำสิ่งที่หลงไหลก็เพราะว่าเวลาที่เราทำตอนแรกเนี่ยมันต้องฝึกฝน มันต้องใช้เวลาและตอนแรกมันยาก ถ้าเกิดคุณไม่รักเนี่ยคุณจะยอมแพ้มันไปในที่สุดนะครับ แต่คนที่ทำด้วยความรักเนี่ยเขาจะฝึกฝนเขาจะใช้เวลาจนเกิดเป็นทักษะ แล้วเมื่อทักษะนั้นถูกพัฒนา ผลลัพธ์ก็จะพัฒนาขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะครับสั้นๆก่อนที่จะจบเนี่ยผมอยากจะย้ำไอเดียว่าอะไรคือหนึ่งสิ่งของคุณ และอะไรคือโดมิโนตัวแรกที่คุณจะเริ่มต้นลงมือทำแล้วทำให้คุณเนี่ยเกิดเป็นแรงผลักและทำสิ่งอื่นๆต่อไปจนประสบความสำเร็จนะครับ และนี่คือบอย วิสูตรกับ Food for Thought นะครับ อาหารสมองของคุณ